สวัสดีค่ะ พบกับเกวณดากับรายการ JAISAMARN Talk รายการ talk สบายๆ แต่มีสาระที่จะทำให้คุณค้นพบและเจียระไนเพชรที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณค่ะ สุขภาพที่ดีนะคะ ทุกคนก็ปรารถนาไม่ว่าจะพยายามที่จะหาอาหารเสริมมาทาน หรือเลือกอาหารดีๆมาทานนะคะ แต่เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ กับความเจ็บป่วย บางคนก็มีอาการที่ไม่สามารถที่จะหาสาเหตุได้นะคะ บางคนก็มองว่าเป็นเรื่องของฝ่ายวิญญาณ วันนี้เราจะพูดคุยค่ะว่าคนที่เจ็บป่วยไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ เราจะเจาะลึกนะคะว่าเบื้องหลังนั้นเกิดจากสาเหตุฝ่ายวิญญาณหรือไม่นะคะ แล้ววันนี้เราได้สำหรับผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจนะคะ ที่จะมาอธิบายให้กับเราเข้าใจในวันนี้ก็คือท่านอาจารย์มนูศักดิ์นะคะ และท่านก็นั่งกับเราอยู่ตรงนี้นะคะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะอยากจะสอบถามอาจารย์ค่ะ อาจารย์คิดอย่างไรคะกับแนวความคิดที่ว่าโรคภัยไข้เจ็บนะคะของชีวิตคริสเตียนเนี่ยบางครั้งเกิดจากสภาพจิตวิญญาณหรือความขมขื่นการไม่ให้อภัยหรือความกลัวค่ะอาจารย์
ก็เป็นไปได้ครับ
ค่ะ
คือคือไม่เพียงแต่ว่าในพระคัมภีร์พูดถึงนะครับ ผมคิดว่าวิทยาศาสตร์การแพทย์ทุกวันนี้เขาก็รับรอง ว่ามันมันเกี่ยวข้องกันและเป็นสาเหตุได้
เป็นสาเหตุที่เกิดจากความ
ความเครียด
เครียดใช่ไหมคะ
นะเพราะว่าความเครียดเนี่ยมันเป็นอารมณ์ไงที่มันไม่กดดันเนี่ยเขาพิสูจน์แล้วว่ามันส่งผลกระทบต่อการทำงานของระบบ
ค่ะ
ต่อมต่างๆฮอร์โมนต่างๆต่างๆนี่มันมัน แปรเปลี่ยนมันผิดปกติมันมีหลั่งสารอะไรบางอย่างมาซึ่งมีผลกระทบต่อระบบต่างๆของร่างกาย
อ่า
ทำให้ป่วยได้
ค่ะอาจารย์คะพระคัมภีร์มีตัวอย่างที่คนที่เคยป่วยหรือเพราะว่าความบาปสภาพจิตใจของเขาผิดปกติบ้างไหมคะแล้วสิ่งนั้นสะท้อนอะไรกับคริสเตียนปัจจุบันคะ
คือในพระคัมภีร์ก็พูดถึงว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยจะพูดถึงการยกโทษการให้อภัยและหลังจากนั้นพระองค์ก็เยียวยารักษาเขา ในในพระธรรมยากอบก็เหมือนกันว่าพูดถึงการรักษาโรคเกี่ยวข้องกับการสารภาพบาป มันมันอยู่ในข้อ
เขา
ข้อเดียวกันต่อเนื่องกันก็แสดงว่า มันก็มีส่วนมีอิทธิพลต่อกันและกัน
มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อนะคะแค่การให้อภัยสารภาพความบาปแต่โรคที่อยู่ข้างในมันก็สามารถที่จะรักษาได้ใช่ไหมคะอาจารย์เคยมีประสบการณ์ไหมคะสำหรับในการที่ไปเยียวยารักษาคนที่เคย
ครับ
มีโรคภัยต่างๆแค่อธิษฐานเข้าใกล้พระเจ้าสารภาพความผิดบาปหรือให้อภัยอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
เคยครับก็คือว่าบางทีคือ มันบางทีเราอาจจะฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ในทุกเคสทุกกรณีสำหรับประสบการณ์ของผมคือว่าต้องพิจารณาเป็นเป็นคนคนเป็นกรณีกรณีไปจะเหมารวมไม่ได้แล้วเราก็ต้องสัมภาษณ์คุยแล้วก็เจาะให้ทราบนะแต่ประสบการณ์ของผมก็คือบางคนอธิษฐานแล้วไม่หายนะครับแต่พอเราเจาะเข้าไปเรารู้ว่าเขามีรากขมขื่นเขามีปัญหาต่างๆเราไปเคลียร์ตรงนั้นดิวตรงนั้นจบเขาโอเคนะให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่างอธิษฐานเขาก็หาย
ค่ะ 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 อืม ค่ะ คำว่าโรคเป็นผลจากบาป ที่บางคนพูดกันว่าอาจารย์เห็นด้วยไหมคะว่ามันเกิดจากความบาปจริงๆไหมคะ
ก็ถ้าเราดูในพระคัมภีร์เนี่ยตอนที่พระเจ้าสร้างมนุษย์ครั้งแรกและไม่มีบาปเข้ามาเนี่ย ก็แข็งแรงไม่มีความเจ็บป่วยอะไรทั้งสิ้นเพราะถ้าเราตัดสินจากอันนั้นเนี่ยมันก็ใช่ มันเป็นเรื่องความบาปแล้วความบาปเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อ ทุกอย่างเลยนะฮะในโลกนี้แม้รวมทั้งอาหารการกินรวมต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ อ่าค่ะ
มันความโลภความบาปมันทำให้ อาหารเนี่ยมันไม่ปลอดภัยไม่ต่างๆเหล่านี้หรือว่า มีอะไรปลอมปนเข้ามาเนี่ยมันกระทบไปหมด
ก็เหมือนกับคนที่แบบว่าเห็นแก่ตัวถูกไหมคะแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองได้รับผลประโยชน์แต่ไม่ได้คิดถึงผู้บริโภค
ใช่ใช่ ใช่ครับนี่คือความบาปแบบหนึ่ง
แล้ว อ๋อ อ๋อค่ะแล้วคนที่ได้รับผลกระทบก็ป่วยก็ก็เป็นไปได้นะคะในหนังสือของอาจารย์เฮนรี่ไรท์นะคะได้เขียนถึงคนที่ป่วยค่ะในโรคต่างๆได้พูดถึงแนวความคิดหลักว่าโรคภัยไข้เจ็บหลายอย่างมีรากจากฝ่ายวิญญาณที่ไม่ใช่แค่ร่างกายเท่านั้นอาจารย์คิดเห็นอย่างไรคะ
ใช่ครับ คือผมก็ เอออย่างในพระธรรมสุภาษิตบอกว่าไอ้ความอิจฉาริษยา
ค่ะ
ความเกลียดชังอะไรต่างๆเนี่ยทำให้กระดูกแห้ง
ค่ะ
แล้วก็เขาบอกว่ากระดูกเนี่ยเป็นแหล่งผลิตเม็ดเลือด
อ่าค่ะ
ไขกระดูก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้คำว่ากระดูกแห้งแสดงว่ามันส่งผลกระทบต่อระบบการผลิต เลือด สารอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวแล้วมันเลยทำให้เกิดเป็นปัญหาได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งความเครียด
อ๋อ
ความกลัวต่างๆเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อไอ้ไอ้ฮอร์โมนที่หลั่งออกมา แล้วมันเลยทำให้เอ่อ เขาเรียกว่าเสียสมดุล คือจริงๆสุขภาพร่างกายของเราเนี่ย มันจะต้องอยู่ในสมดุลมันถึงจะแข็งแรงอะไรมากไปอะไรน้อยไปเนี่ย มันป่วยทันทีมันมันมันเสียสมดุล
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็จะถดถอย
จากประสบการณ์ของอาจารย์ค่ะหนังสือของอาจารย์เฮนรี่ไลท์นะคะที่เขียนอาจารย์เห็นด้วยมากน้อยแค่ไหนคะ
ผมคิดว่า ค่อนข้างจะเห็นด้วยแต่อาจจะไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เท่าที่ทราบหนังสือของเขานั้นเขารวบรวมมาจากสถิติที่เกิดขึ้นที่เขาเกี่ยวข้องกันในเรื่องเหล่านี้และเอามาแต่ผมไม่คิดว่ามันจะถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่เป็นแนวทางที่เป็นประโยชน์มาก
ค่ะอาจารย์คะในทางกลับกันนะคะบางคนก็รักพระเจ้ามากๆนะคะยกตัวอย่างก็มีอาจารย์เปาโลนะคะที่มีหนามในเนื้ออาจารย์มองสิ่งนี้อย่างไรคะ
คือผมศึกษาในพระคัมภีร์แล้ว การไปสรุปว่าหนามใหญ่ในเนื้อของเปาโลนั้นคือโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่ถูกต้อง
อ๋อค่ะ
นะเพราะว่าในนั้นไม่ได้ระบุว่าเป็นโรคภัยไข้เจ็บ มันอาจจะเป็นปัญหาชีวิตหรือเป็นอะไรบางอย่างซึ่งเราก็ไม่รู้ใช่
ไม่รู้อ๋อค่ะอาจารย์ค่ะแล้วก็ อาจารย์ครับเมื่อคนป่วยอะค่ะที่เขาอธิษฐานกับพระเจ้าอธิษฐานแล้วเขาไม่หายอะค่ะเราจะให้คำตอบกับเขาให้เขาเข้าใจในเรื่องนี้ยังไงคะอาจารย์
ผมคิดว่า แนวทางที่ผมปฏิบัติเนี่ยเราไม่ได้ต่อต้านเรื่องหมอเรื่องยาหมายถึงวิทยาศาสตร์การแพทย์นะ เราก็ให้เขาไปเช็คอะไรเต็มที่ตรงนั้นนะครับแต่ถ้ามันไม่มีสาเหตุอะไรเราก็จะเช็คเรื่องฝ่ายวิญญาณ เรื่องด้านจิตใจ เพื่อที่จะช่วยให้เขาดูซิว่ามันมีปมมันมีความขมขื่นมีการไม่ให้อภัยหรือการที่เขาไปเกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์อะไรพวกต่างๆเรื่องฝ่ายวิญญาณเราจะเช็คในมิติเหล่านี้ซึ่งอาจจะนอกเหนือจากด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่เขาตรวจสอบต่างๆเราตรวจเข้าไปในเรื่องของจิตใจแล้วก็ในเรื่องของฝ่ายวิญญาณแล้วก็พยายามช่วยเขาในสิ่งเหล่านี้
อืมเรื่องนี้ก็คือเราถ้าเราแบบสามารถที่จะพูดคุยกับเขามีเวลากับเขาเนี่ยเราก็จะมีเวลาในการเช็ค
ใช่ครับเช็ควิเคราะห์เพราะว่ามนุษย์เนี่ยมันไม่ได้ประกอบด้วยร่างกายจากนั้นมันมีจิตใจและวิญญาณด้วยแล้วสามส่วนนี้มันโยงกันอยู่
อ่า ค่ะ
มันเกี่ยวแยกมันแยกกันไม่ออกเพราะฉะนั้นไอ้ความเจ็บป่วยร่างกายเนี่ยมันเป็น เอ่อเขาเรียกซิมทอมหรือว่าอาการของสิ่งผิดปกติที่อยู่ข้างใน บางทีมันก็มาจาก สารเคมีมาจากการขาดอาหารบางวิตามินอาหารเสริมต่างๆก็โอเคแก้ๆตรงนั้นแต่บางอย่างมันไม่ใช่มันเกี่ยวกับเรื่องจิตใจแล้วบางอย่างลึกกว่านั้นคือเรื่องวิญญาณเพราะเราก็ต้องเช็คให้ ให้ครบครบถ้วน
แสดงว่าผู้เชื่อถ้าเขาสงสัยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็สามารถที่จะเข้ามาเช็คได้กับพี่เลี้ยงคนที่มีประสบการณ์ด้านนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาการหาหมออย่างเดียวก็อาจจะไม่ใช่หรือการอดอาหารอธิษฐานก็อาจจะไม่ได้เป็นคำตอบใช่ไหมคะอาจารย์เพราะฉะนั้นปีคำถามเลยค่ะว่าการอธิษฐานอดอาหารหรือสารภาพบาปนะคะมีบทบาทในการที่เยียวยาทั้งด้าน
ใช่ครับ ครับ ครับ
ร่างกายแล้วก็จิตใจผู้เชื่อด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีมีผลนะฮะ
อ่าอืม
แล้วก็ผมคิดว่าการอดอาหารอธิษฐานที่สำคัญคือว่าพระเจ้าจะมีโอกาส ทำงานในใจของเขาเขาจะจดจ่ออยู่กับพระเจ้าแล้วก็เขาอาจจะได้รับคำตอบหรือการสำแดงจากพระเจ้าในช่วงนั้น และในการอธิษฐานใกล้ชิดพระเจ้าเนี่ยบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ข้างในมันก็จะปรากฏออกมาพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะสำแดงแล้วก็จะเคลียร์ตัวเองกับพระเจ้ามันก็หลุด
อาจารย์คะการอธิษฐานเฉยๆกับการอดอาหารอธิษฐานมันต่างยังไงกับการที่เราร้องทูลในเรื่องของการรักษาโรคอะคะอาจารย์
ผมคิดว่าการอดอาหารอธิษฐานเนี่ยทำให้เรามีเวลาในการอธิษฐานเนี่ยยาวนานขึ้น
เราหิว
นะฮะแล้วก็เป็น
<laughs> ทำไง
ความมุ่งมั่น ความตั้งใจว่าเราต้องการที่จะได้รับคำตอบจากพระเจ้า หรือว่าที่จะใกล้ชิดกับพระเจ้าจริงๆเราเอาจริงในในสิ่งเหล่านี้
ถึงแม้ว่าเราจะเกิดอาการหิวเป็นอุปสรรคก็ตาม แต่เราจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของทางกายภาพ
ถูกต้อง
โอ้อันนี้ก็ต้องใช้ในเรื่องของความพยายามมากๆนะคะ
ใช่ครับ
อ๋อ ก็
ความมุ่งมั่น
มุ่งมั่นสุดๆอ๋อต้องจดจ่อค่ะ
ใช่ ใช่ครับ
แต่ก็หลายคนนี่ก็มีประสบการณ์นะคะ ที่เขาหายโรคจากการอดอาหารอธิษฐานด้วย
ครับ
เพราะว่าเคยได้ยินค่ะอาจารย์ เพราะว่าเซลล์มะเร็ง ที่ไม่ได้รับอาหาร ในการที่เราไม่ได้กินอาหารเข้าไปในช่วงเวลาอดอาหารนะคะอาจารย์ มันเหมือนกับเราก็ไม่ได้เติมอาหารให้กับมันเติบโต อาจารย์คิดเห็นยังไงคะในเรื่องนี้
ก็ก็ใช่ครับเพราะว่าวิทยาศาสตร์เขาพิสูจน์แล้วว่ามันมันมีประโยชน์ นะแล้วก็มันมันช่วยได้อย่างที่บอกว่า การอดอาหารแต่มันต้องอด ยาวนานหน่อยนะ
อ๋อ ยาวนานขนาดไหนคะอาจารย์
อาจจะเป็นวันสองวัน
อ๋อไม่ใช่มื้อเดียว <laughs> คือค่ะ
<laughs> ไม่ใช่มื้อเดียวมันไม่พอ
อ๋อค่ะ
มันต้องยาวนานพอที่เซลล์
อ่า
เซลล์ปกติเนี่ย
อืมค่ะ
กับเซลล์มะเร็งเนี่ย
อืม
มันจะมีมีปฏิกิริยาเกิดขึ้น
อ๋อ ค่ะอาจารย์ อาจารย์มองยังไงคะ ความเครียด ความวิตกกังวลนะคะ ความรู้สึกผิดในใจมีผลต่อสุขภาพของคริสเตียนอย่าง
แน่นอนเลยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ๋อนี่
เพราะว่าทางการแพทย์เขายืนยันแล้ว
อืม ค่ะ
ว่าใช่
อ๋อ ค่ะ คริสเตียนบางคนนะคะ ลังเลที่จะไปหาหมอค่ะ แล้วเขาก็เชื่อว่าการอดอาหารที่มาจากแบบเขาเชื่อว่าพระเจ้าจะรักษาอย่างเงี้ย เขาก็เลยไม่ได้สนใจในทางการแพทย์อะค่ะ อาจารย์จะให้คำตอบยังไงคะกับเขาด้วยให้เขามีความเข้าใจว่า พระเจ้าสามารถที่จะให้แพทย์
คือคือเขาต้องเข้าใจก่อนว่า แพทย์หรือวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยมันเป็นการศึกษาค้นคว้าของมนุษย์ในการที่จะหาทางช่วยเหลือ ซึ่งไม่ได้ผิดกับพระเจ้า
ค่ะ
คือ มันไม่ได้ขัดแย้งกับความเชื่อในพระเจ้าที่เราต้องการพึ่งพาพระเจ้า
ค่ะ
แล้วเราก็ไปหาหมอด้วยเนี่ยผมว่าสองทางนี้ไม่ได้ขัดแย้งกันแต่
ไม่ได้ผิดพระคัมภีร์
ไม่ได้ผิดพระคัมภีร์
ค่ะ
แล้วก็มันมันเป็นวิธีการ ที่ จะรักษาคนเจ็บป่วยเพราะฉะนั้นถ้าเราไปหาหมอหมอเขาก็พยายามศึกษาการทำงานของร่างกายซึ่งที่พระเจ้าสร้างอะว่าระบบมันเป็นยังไงมันก็คือศึกษา
ค่ะ
ผลงานของพระเจ้าฝีมือของพระเจ้าและเอาสิ่งนั้นมาเป็นประโยชน์ในการมารักษา เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ขัดแย้งกับความที่เราจะเชื่อวางใจพระเจ้าที่พระเจ้าจะทำงาน
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายค่ะ อยากให้อาจารย์หนุนใจสำหรับคนที่ยังเจ็บป่วย ผู้เชื่อที่ยังอธิษฐานกับพระเจ้าและยังไม่ได้รับคำตอบอะค่ะ อยากให้อาจารย์ให้ มีถ้อยคำและหนุนกำลังใจให้กับ คนที่ยังชมอยู่อะค่ะ
คือคือมันเป็นอย่างนี้ผมคิดว่าเราต้องมีความเชื่อวางใจพระเจ้าและอธิษฐานกับพระเจ้าแต่เวลาเดียวกันเราก็ต้องดูแลปฏิบัติ ต่อร่างกายของเราในในวิถีทางที่ถูกต้องด้วย
ค่ะ
อย่างเช่นหลายคน พักผ่อนไม่พอ นอนดึกเกินไปอะไรอย่างนี้หรือว่าทานอาหาร
ค่ะ
ในเวลาที่ไม่ไม่สมควรต่างๆเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราต้องพยายาม balance ชีวิตของเราให้มันสมดุล แล้วจริงๆแล้วพระเจ้าสร้างระบบ ในร่างกายนะที่สามารถรักษาตัวเองได้ฮีลตัวเองได้ แต่ว่าระบบนี้จะทำงานได้ดีที่สุดตอนที่เราพักผ่อนให้เพียงพอ นอนไม่ดึกเกินไปพักผ่อนให้ยาวนานพอระบบการซ่อมตัวเองเนี่ยมันจะทำงาน
อ่าที่เขาบอกว่า growth hormone
ใช่
ในช่วงสี่ทุ่มถึงตีสองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตเวลาเราป่วยหมอจะไปบอกว่าให้นอนให้นอนให้พักผ่อนให้นอนเพราะหมอเข้าใจว่าระบบอันนี้มันจะทำงาน นั้นผมคิดว่าถ้าเราดูแลตัวเองด้วยพึ่งพาพระเจ้าด้วยต่างๆมันก็จะเกิดการเยียวยาขึ้นมาได้
อืม เอ ก็ขอบคุณสำหรับอาจารย์มากๆสำหรับคำตอบนะคะ แล้วก็คำหนุนใจอยากให้พี่น้องแล้วก็ผู้ชมทางบ้านนะคะ มีข้อสงสัยเพิ่มเติมอยากจะสอบถามนะคะ ก็สามารถที่จะ inbox สอบถามมาได้นะคะ แล้วก็อยากจะให้ติดตามในรายการนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะสำหรับวันนี้เก๋กับอาจารย์ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ